สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ วงจรง่ายๆครับ R 3ตัว C 2ตัวนะครับ เป็น C ceramic ตัวหนึ่ง วงจรนี้เป็นของวงจรของอาจารย์สุรศักดิ์ เชิดฉายนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะมีเวลาทำนะครับ ก็ไม่ยากครับวงจรนี้ ดูรวมๆครับมีอะไรบ้าง หม้อแปลง 15 โวลต์ นะครับ บวกลบ แล้วก็ IC tda 2030A 1ตัวนะครับ แล้วก็ VR 10K 3 ขานะครับ ไปดูดอกลำโพงเต้นกันเลยครับ จับให้ดูดีกว่า
ก็แม่นมาวัดแต่ก็บ่ได้ใจนางวัดแห่ลงดังดังใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นักห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้อง
แรงกระพือเต็มครับ นี่ครับอุปกรณ์เพิ่งไปซื้อมานะครับ1 โอห์ม 22K 1K ครับ นี่ครับ ดูอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจครับ นี่ผมเขียนไว้เลย นะครับ C ตัวนี้ไม่ได้ใส่ เปลี่ยนตัวนี้ผมใส่ 4.7 ครับ 22K ใส่ ตัวนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ เสียงเข้าตรงนี้ออกจากขากลาง VR นะครับ แล้วก็ ระวังนะครับ ตรงนี้ ขา 4 ออกลำโพงนะครับ ไฟลบเข้าขา 3 ไฟบวกเข้าขา 5แล้ว 2 ออกจาก 1 โอห์มก็เข้า 224J นะครับ แต่ของผมเอากาวตัวนี้ กับตัวนี้ รวมกันเลย แล้วก็กาว VR มาเข้าต่อครับ เอามามัดรวมกันเลย ก็ต่อสายลำโพงบวกนะครับ แล้วก็เข้ากาวตัวนี้เลยนะครับ ไฟบวกไฟลบดูดีๆนะครับ บวกขา 5 ลบขา 3 นะครับ ไปดูวงจรจริงกันเลยครับ นี่ครับ บางคนก็เพิ่งหัดทำนะครับ แต่นี่ผมก็ ลองผิดลองถูกมาเยอะครับ นี่ R 22k ผมโค้งเลยนะครับ โค้งจากขา2เข้าขา4แล้วก็ต่อสาย ลำโพงนะครับ นี่ จากขา R ที่โค้งเข้ามาขา4ออกลำโพงบวกเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ลำโพงลบ ก็นี่ครับเข้ากาวที่รวมกัน นี่คือจุดรวมกาวนะครับ ก็ แค่นี้นะครับผมก็อยากมาแบบ บอก แนะนำกันนะครับสำหรับคนที่ชอบทางด้านนี้นะครับ ไม่ชอบก็กดข้ามนะครับผมติชมกันได้ครับผมไม่ว่ากันครับ
อยากเป็นผู้สาว ขอเสียงขาลอกข้างรถหน่อยเร็วเฮ้โอ้โหลูกสาว สุดยอด
อ๋อลืมแนะนำครับ ซิงค์ครับตอนนี้จับไม่ได้แล้วครับ ร้อนมาก แนะนำครับควรหาซิงค์ที่ใหญ่กว่านี้นะครับผม ครับไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวมีวงจรดีๆมาแนะนำอีกครับ
ใจอายน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดดอกใบปริญญาโหแต่ว่าเอามาอยากเห็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนาย ซ้อมมึงอยู่เด้อถ้า